สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้นายก็จะมาแนะนำเว็บไซต์สำหรับเป็นอ่าเขาเรียกอะไร เป็นแนวทางหรือว่าแบบฝึกหัดให้เราฝึกคำหรือว่าเกี่ยวกับ grammatik นะ grammatik ของภาษาสวีเดนนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า Mot Målet นะคะ อันนี้นะ ตรงนี้นะ Mot Målet เพื่อนๆสามารถไปพิมพ์ได้ใน Google ก็คือก็มันจะออกมา grammatik นะ Mot Målet นั่นเองนะ มันก็จะมีให้เราเลือกตรงนี้ก็คือ ett กับ två นะ เรามาดูเอ่ออันนี้นะ มันก็แบ่งย่อยนะ แบ่งแยกเป็น grammatik ต่างๆนะครับเพื่อนๆขาเนาะก็ก็มีมี verb มี substantiv มี pronomen มี adjective adverb preposition conjunctioner แล้วก็ meningar นะครับเพื่อนๆขาเนาะอ่ามันจะแบบว่าเป็นอ่ะเขาเรียกอะไรล่ะ ให้เป็นเป็นแบบฝึกหัดนะ ให้เราฝึกนะ ให้เราฝึกเนาะถ้าเราคลิกไปที่อ่า verb นะคำกริยามันก็จะมีแบบว่าแยกย่อยออกไปอีกนะเพื่อนขาเนาะอันนี้คืออ่าถ้าเราอ่ะเขาเรียกอะไร มันจะเป็นการฝึกฝนในการอ่าท่องจำนู่นนี่นั่นด้วยนะ อันนี้คืออ่าลองดูอ่า skriv skriv คือเขียนนะ skriv verb i presens ก็คือเขียน verb ในรูปแบบปัจจุบันเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างเนาะอันนี้ก็คืออ่าอันนี้คือมันก็ก็มีแบบว่าเออเขาเรียกอะไร skriv verbet i presens คืออ่าเขาเรียกอะไรมีอ่าคำสั่งนะคำสั่งว่าอ่าก็เหมือนข้อสอบเนาะ att jobba คือเราเขียนยังไงในรูปแบบของของอ่า present หรือว่า nutid หรือว่าปัจจุบันเพื่อนขาเนาะมันก็เป็นการฝึกฝนได้ทั้งคำศัพท์นะได้ทั้งฝึกการเขียนในการผันนั่นเองนะเรามาดูตัวอย่างเนาะอันนี้คือ jag ก็เป็น jobba นะในอ่าเขาเรียกในอ่าในอ่า present เนาะ att อันนี้คือถ้าเป็น att นี่ก็คือเป็นรูปแบบของ infinitive หรือว่ารากศัพท์นะเพื่อนขาเนาะคือผันจากรากศัพท์ไปเป็นอ่าอ่า present หรือว่าปัจจุบันนั่นเองเนาะมีกี่ข้อดูซิเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะสิบเอ็ดข้อเนาะสิบเอ็ดข้อนะเพื่อนๆขาสิบเอ็ดข้อเนาะ att hälsa att hälsa ก็ถ้าในรูปแบบของอ่า present ก็เป็น hälsa รู้สึกว่านะไหนก็ไหนก็ไม่ได้ทุกคำหรอกเนาะก็ลองดูลองดูว่าถูกว่าผิดเนาะ att hälsa คือการทักทายนะ jobba คือทำงานเนาะอ่า att bo คือการอยู่นะอยู่อาศัยอยู่เนาะเอาไม่ไม่ไปเสร็จแล้วนี่นะ bo ก็เป็นอ่ะ bor เนาะตัว r เนาะเติม r เข้าไปเนาะ att lära sig ก็คือการอ่าการ lära คือการเรียนนะเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเองนะอันนี้น่าจะเป็นอ่า Lär นะบางทีอ่ะบางทีถ้าเราเดาเดานะเดาก็แบบว่า lärar แต่มันผิดนะอันนี้มันมีแค่ lär นะครับเพื่อนขาเนาะบางคำมันก็ เติมแค่ตัว a บางคำก็เติมแบบว่าเออต้องจำด้วยเนาะ att tala การพูดเนาะ tala เป็น tala เติมตัว a เข้าไปเนาะก็เป็นอ่ะ present เนาะ dricka นี่คือเป็นเป็นคำพิเศษเหมือนกันนะ dricka แปลว่าการดื่มนะ att dricka การดื่มเนาะถ้าเป็น dricka นี่มันจะผันเป็นอีกแบบนึงเป็น dricker เนาะ ก็คือบางทีบางคำมันก็ต้องจำด้วยเนาะ Att samtala คือการพูดการพูดเหมือนกันนะ samtal เนาะก็ทำไมไม่ไปล่ะ นี่ก็เป็นเติมตัว a ไปนะเป็น samtala นะในคิดว่านะ บางคำถ้าเราแบบนี้คือถ้าลงท้ายตัวต่ออนะให้เราเดาเดาไว้ก่อนนะเดาไว้ก่อนนะอันนี้ att heter att heta นะ heta แปลว่าชื่อนะชื่อถ้าเป็นชื่อถ้าเราจำได้ what heter นะก็เขียนเป็น heter นะเพื่อนขาเนาะแปลว่าชื่อ att förstå แปลว่าอ่าเข้าใจนะเป็น förstår เติมตัว a เข้าไปเนาะ นี่เนาะ att har มีนะก็คือเราเติม a เข้าไปเหมือนกันเนาะ att vara att vara นี่คำที่ใช้บ่อยนะเพื่อนขา vara แปลว่าเป็นอยู่คือก็คือ เอา är นั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะเสร็จเอาเรามาดูว่าอันนี้ kontrollera svara คือตรวจนะตรวจว่าถูกว่าผิดเนาะ ก็รอเว็บไซต์ตรวจดูซิ สิบเอ็ดนะดูหอนูยุทธนะก็คือสิบเอ็ดก็ถูกหมดนะคะเห็นไหมครับเราเป็นการนะนี่นะนี่มันเขาบอกว่ายอม เป็นการฝึกฝนไปในตัวนะคะแบบเพื่อนสามารถไปดูได้นะคะในอ่าอ่าเขาเรียกอะไร Mot målet นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.